สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ครับเราก็จะมาดูเมนูอาหารพื้นบ้านกันอีกสักเมนูครับ ครับสำหรับเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับผักตามฤดูกาลครับอ่าอันนี้ก็คือผักมะรุมครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ครับแม่ใหญ่ก็จะนำมาแกงส้มครับ ครับอันดับแรกก็ต้องปอกเปลือกมะรุมก่อนครับท่านผู้ชมครับ ครับหลังจากนั้นเราก็มาต้มน้ำปลาร้าครับแล้วก็ นำปลาลงไปต้มด้วยครับวันนี้ก็เป็นปลาช่อนนาครับ ครับตัวก็ไม่ใหญ่มากครับ ก็ใช้เป็นปลาช่อนนาเพราะว่าปลาช่อน เนื้อปลานี่เราจะต้องนำไป โขลกกับพริกแกงส้มครับ ครับและนี่ก็พริกแกงส้มครับก็ทำเสร็จแล้วครับ ส่วนผสมของพริกแกงส้มครับก็จะมีพริกแห้งครับกระเทียมแล้วก็หอมแดงครับแล้วก็กระชายครับท่านผู้ชมครับ ครับแล้วก็ใส่กะปิลงไปด้วยฮะ พอตำเสร็จก็นำมาโขลกกับเนื้อปลาฮะ ครับหลังจากที่เนื้อปลาสุกครับเราก็ปรุงลงครับพักไว้ให้เย็นก่อนครับแล้วก็ มาเลาะแกะเอาแต่เนื้อปลาครับท่านผู้ชมครับ นะครับตอนแกะก็ต้องระวัง ก้างเหมือนกันครับ อันนี้เป็นปลาช่อนนาของจริงเลยครับท่านผู้ชมครับ ใช้สามตัวครับวันนี้แกงไม่เยอะครับ ครับแล้วก็นำไปโขลกรวมกับ พริกแกงส้มครับ ครับแล้วก็ตั้งน้ำร้อนครับบนเตาครับท่านผู้ชมครับ ก็ใส่มะขามเข้าไปครับ พริกแกงส้มหนึ่งทัพพีฮะ แล้วก็น้ำปลาร้าครับ พริกแกงส้มนี่โขลกกับเนื้อปลาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับหนึ่งทัพพีที่เราเห็นนี่ก็มีทั้งเนื้อปลาแล้วก็ตัวพริกแกงครับ ครับแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ก่อนครับให้น้ำเดือดครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นแกงส้มครับแบบบ้านๆครับท่านผู้ชมครับก็ รสชาติก็จะอร่อยแบบดั้งเดิมฮะ วิธีทำก็ไม่ยากครับ ครับตอนนี้น้ำแกงก็เดือดแล้วครับท่านผู้ชมครับก็ปรุงก่อนครับท่านผู้ชมครับ ก็ใส่ผงชูรสลงไปเติมน้ำปลาตามชอบฮะ ก็ตัดน้ำตาลลงไปนิดนึงครับ ครับก็ใส่มะรุมลงไปฮะ ความอร่อยของแกงส้มครับก็อยู่ที่ความเข้มข้นของพริกแกงครับก็คือ ปริมาณเนื้อปลาครับท่านผู้ชมครับ ครับพอใส่มะรุมลงไปก็ปิดฝาทิ้งไว้ก่อนครับ ก็จะเห็นว่าวิธีทำก็ไม่ได้ยุ่งยากครับ ครับตอนนี้แกงมะรุมของเราก็สุกแล้วครับท่านผู้ชมครับก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีกว่าครับ มะรุมจะใช้เวลานิดนึงครับ แต่พอ สุกแล้วครับน้ำแกงก็จะดูเข้มข้นขึ้นมาอีกครับ ครับกลิ่นหอมมากครับ ครับก็ตักใส่ชามทานไปกับข้าวได้เลยฮะ ครับก็เป็นแกงมะรุมบ้านๆของแท้ครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ